ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่2ของเดือนเมษายนนะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่เราถ่ายคลิปอัดคลิปอันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่2นะคะพรุ่งนี้คือวันที่3นะคะตรงกับวันอาทิตย์ ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้เรา คาดว่าน่าจะได้ เข้าสู่เดือน Ramadan นะคะก็คือเดือนของการ ถือศีลอดนะคะเป็นวันแรกของวันพรุ่งนี้นะคะคาดว่าน่าจะเห็นนั่นแหละดวงจันทร์เนาะเพราะว่าอากาศมันก็ ดูรอบๆแล้วก็คือแบบ ร้อนนะคะน่าจะเห็นเนาะ ก็คาดว่าน่าจะเห็นนะเพราะว่า ถ้าเทียบกับฝั่งแถวซาอุดีอาระเบียใช่ไหมคะวันนี้ก็นับว่าเป็นวันแรกที่เขาถือศีลอดกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็เราก็เลยไปจับจ่ายใช้สอยนะคะ <laughs> จับจ่ายใช้สอยนะคะก็คือไปจ่ายกับข้าวมานะคะก็ ได้มาที่อาหารนะคะได้มาที่แบบจะทำกับข้าวก็คือได้มาแค่2อย่างนะคะก็คือช่วยได้มาแค่2อย่างก็คือเราซื้อมา2อย่างนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นมันเทศอะไรแบบนี้ที่เราจะทำเป็นของหวานนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้เราก็จะให้ลูกสาวนะคะที่เป็นลูกสาวที่ทุกคนเห็นกันในคลิปนะคะก็อายุก็ได้ประมาณ8ขวบแล้วนะคะก็จะให้เริ่มทำการ ลองถือศีลอดดูนะคะว่าจะอะไรยังไงนะคะจะรอดไปแบบ จะถือศีลอดประมาณว่าครึ่งวันก่อนหรือว่าจะได้ไปแบบเต็มวันเลยหรือเปล่านะคะเพราะว่า คาดว่าน่าจะทำได้นะคะเพราะว่า คือตัวลูกเนี่ย เป็นเด็กที่ไม่ค่อยกินนะคะคือช่วงเช้าของวันนี้ก็คือแบบ ถ้าแบบ แปลว่าถ้า คือไม่ค่อยจะเป็นเด็กที่ชอบกินนะคะคือ อยู่ได้ กินอะไรนิดอะไรหน่อยอ่ะก็คืออยู่ได้จนถึงเที่ยงอะไรประมาณนี้นะคะคาดว่าน่าจะทำได้นะคะถ้าเกิดว่าตัวลูกเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบกินเนี่ยก็คือแบบ จะค่อนข้างที่จะกังวลหน่อยนึงนะคะก็มาดูกันนะคะวันนี้เราซื้ออะไรมาบ้างนะคะกับการที่จะทำเป็นมื้อเที่ยงแล้วก็จะเป็น ในส่วนที่ จะกินไปจนถึง ช่วงซาโฮนะคะก็คือช่วงที่เราจะทำการ ปิดนะคะ มาดูกันนะคะว่าเราซื้ออะไร มา นะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกเลย นี่เราซื้อมันเทศมานะคะ ประมาณกิโลกว่าๆนะคะ ประมาณนี้ 1 กิโลกว่าๆอยู่ที่ 40 บาทนะคะ ประมาณนี้ เราก็ซื้อกันมานะคะ กับกะทินะคะ อันนี้กะทิของเราก็คือ 20 บาทนะคะ ก็คือจะทำแกงบวชนะคะ หรือมันเทศต้มกะทินะคะ ก็ซื้อกระเทียมมาด้วย คือถ้าดูคลิปแบบแม่บ้าน เวลาไปจับจ่ายใช้สอยของเมืองนอกเขาก็คือแบบว่าจะซื้อมาเป็นแพ็คเป็นอะไรเรียบร้อย แต่ของไทยเราก็จะเป็นอะไรที่มันแบบว่าอยู่ในถุงพลาสติก แต่น่าจะเป็นเพราะบ้านนอกกันแหละ ถ้าแบบในเมืองหรือคลิปแม่บ้านช่องอื่นเขาก็คือแบบซื้ออะไรที่มันแบบเป็นแพ็คอะไรเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ซื้อมาห้าหัวนะคะ อันนี้กี่บาทก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ไปจ่ายกับข้าวมาก็คือหมดไป 154 บาทนะคะ ที่เป็นกับข้าวมาส่วนซอส อันนี้ก็คือแยกกันไปเนาะ กะทิก็คือแยกไปอีก อันนี้ลูกชิ้น เป็นลูกชิ้นปลาแมนเอ อันนี้ก็คือ 33 บาทนะคะ จะไว้ผัดกับตัวดอกหอมอันนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะผัดกับสิ่งนี้ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เราซื้อมา ก็คือจะทำการผัดลูกชิ้นนะคะ ใส่ดอกหอม ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่พริกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ซื้อปลาโอนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าตัวนี้ประมาณกี่บาทนะคะ ก็คือสภาพนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าปลาโอเป็นปลาโอพันธุ์ไหนนะคะ แต่ก็คือซื้อมานี่ก็คือจะทำเป็นเมนูเหมือนอาจาดปลานะคะ ก็ซื้อพริกแบบนี้มานะคะ เราก็คือต้องตำพริกเองเพิ่มนะคะ เพราะว่าพริกนี้มันจะมีกลิ่นที่ไม่ค่อยที่จะทำให้รสชาติอาหารมันไม่ค่อยจะอร่อยสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือต้องตำเองอีก <coughs> ตำพริกสดแบบนี้หรือว่าอาจจะตำเป็นพริกแห้ง ที่เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ หรือไม่ก็จะเป็นพริกที่เป็นพริกชี้ฟ้าแห้งนะคะ เราก็คือต้องตำเพิ่มนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจไปซื้อเราก็คือจะตำพริกนี้ใส่แทนแล้วกันนะคะ นี่ก็ไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะคะ แต่อันนี้ก็คือสองอย่างเนี่ยก็คือแบบแม่ค้าให้มานะคะ สองอย่างนี้ก็คืออยู่ที่ 10 บาทเนาะ แล้วก็ปลาโอใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้ก็คืออยู่ที่ 5 บาท แล้วก็ซื้อข้าวโพดอ่อนมาด้วย จะเอาไว้ลวกหรือต้ม หรือจะทำการผัดก็ได้เนาะ แต่ก็คือตั้งใจไว้ว่าจะทำเป็นลวกอะค่ะ แล้วก็จิ้มกับน้ำพริกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอะไรอีกก็คืออันนี้ก็คือซอสนะคะซื้อแยกไปอีกก็คือรวมๆแล้วก็คือหมดไปประมาณ200 บาทกว่าๆนะคะนิดๆนะคะ ก็คือซื้อแบบเล็กมานะคะ ถ้าแบบใหญ่มันก็คือจะอีกหลายบาทได้แหละอันนี้ก็คือ17อันนี้ก็คือ13นะคะ จะเตรียมเอาไว้ผัดเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านก็คือซอสไม่มีเลยนะคะไม่มีซอสอะไรเลยแม้แต่น้ำปลาก็คือที่บ้านก็คือหมดนะคะ ไม่มีซอสอะไรเหลือเลยไว้ทำกับข้าวนะคะจะมีก็แต่ซอสที่ รสชาติไม่ค่อยที่จะอร่อยเราก็เลยไม่ทำ ไม่ใส่นะคะซื้อแบบนี้มาเอาแบบที่เราเคยกินมันก็จะดีไปอีกเนาะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะก่อนที่จะไปทำความสะอาด สิ่งต่างๆนะคะเพื่อที่จะนำเข้าตู้เย็นนะคะ เราก็คือแบบว่าหิวนะคะก็คือจะขอชงน้ำนะคะก็คือจะทำเป็นเนสโลเย็นนะคะทำการเพิ่มพลังนะคะ อะไรประมาณนี้ <laughs>
ตอนนี้นะคะเวลาก็อยู่ที่ประมาณ 10 โมงกว่าๆนะคะ แล้วกินน้ำแล้วแบบ อร่อยมาก
ค่ะเนื่องจากว่าจะเข้าสู่เดือน Ramadan นะคะทางอบต.นะคะก็จะมีสิ่งของนะคะมาแจกให้กับ ทุกครัวเรือนนะคะก็จะมีอินทผลัมนะคะ น้ำหวานนะคะน้ำหวานที่เป็นน้ำหวานน้ำส้มแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมี น้ำตาลทรายนะคะ1 กิโลก็จะได้อะไรแบบนี้มาทุกๆปีนะคะ ค่ะสำหรับเมนูแรกที่เราจะทำก็คือผัดลูกชิ้นนะคะอันนี้ก็ทำ เป็นเมนูเด็กๆชอบนะคะส่วนตัวก็คือชอบเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นการผัดแบบง่ายๆทั่วไปนั่นแหละค่ะ อันที่จริงนะคะเราอยากจะผัด โดยใช้พริกจินดาแห้งนะคะ แต่ก็คือกลัวว่าเด็กนะคะจะเผ็ดนะคะกินไม่ได้นะคะเราก็เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อให้มีความแบบ เป็นซอสนะคะ ถ้าไม่เติมน้ำก็คือจะแห้งนะคะ ใส่เกลือนะคะใส่น้ำตาล ใส่ผงปรุงรสต่างๆที่อยากจะใส่นะคะแล้วก็ใส่มะเขือเทศกับพริกนะคะอันนี้ก็คือไม่เผ็ดนะคะ ก็ใส่ดอกหอมด้วยนะคะ ซอสพริกนิดหน่อยนะคะ เพื่อความมีสีสันแล้วก็รสชาติที่ดีขึ้นนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ นิดนึงค่ะเพื่อความหอม เท่านี้ละค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะมาต่อกันที่เมนูถัดไปนะคะอันนี้ก็เป็นเมนูของเด็กๆใช่ไหมคะ เมนูถัดไปก็เป็นเมนูของ คุณสามีต่อนะคะ ก็จะเป็นการทำเป็นเมนูปลานะคะปลาโอนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกนะคะพริกชี้ฟ้านะคะที่เขา ปั่นอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็คือตำพริกสดของเรานะคะเป็นพริกจินดานะคะ รวมลงไปนะคะให้มี รสชาติที่เผ็ดขึ้นนะคะ ก็จะผัด พริกก่อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ นิดนึงค่ะ เกลือค่ะ เมนูนี้ก็จะมีรสชาติที่หวานนำนะคะ เราใช้น้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็จะผสมกับ น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะให้มีความรสชาติที่ หวานแหลมขึ้นนะคะ ใส่ ผงปรุงรสนะคะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเคี่ยวต่อไปนะคะจนมีความข้นตามที่ต้องการนะคะ ก็จะราดลงไปหรือจะเทปลาลงไปในกระทะก็ได้นะคะแต่เราก็จะใช้วิธีการราดลงไปบนตัวปลานะคะ ปลาโอที่เราทอดนะคะเรียบร้อยนะคะถ้าหากว่ามีผักชีก็สามารถโรยผักชีลงไปได้นะคะเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะยังไงก็ขอฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้กันด้วยนะคะเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กันนะคะขอบคุณค่ะ